สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 111 มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นอะไร พอเห็นหลังนี้แล้วพี่ปอคิดไอเดียอะไรออกมาอย่างหนึ่งเลยนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ไปดูกันเลย อันนี้ของน้องอะไร sakura ติ๊กต็อกคืออะไรครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไม่ได้บอกชื่อมันด้วย น้องสร้างอะไรเอ่ย น้องสร้างอะไร ออกแนวสีชมพูมีต้นไม้มีน้ำพุ มีแบบเอ้ยมันก็สวยงามดีนะ นี่เห็นนะ ตอนนี้เป็นอะไรพี่ปอ <laughs> เป็นร้อนในค่ะ เอาอีกแล้วเหรอ ใช่ ร้อนในอีกแล้ว ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะทุกคน ไม่เช่นนั้นจะเป็นแบบพี่ปอ น้องสร้างเหมือนคล้ายๆเป็น อะไรดีอะช่วยบอกหน่อยดิ คล้ายๆเมืองใหม่ใช่ไหม เป็นเมืองอีกเมืองนึงแบบ สร้างให้มันสวยงามขึ้น มีต้นไม้แสงสีอะไรอย่างงี้ปั๊บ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  <laughs> อันนี้อะไร มินิมาร์ทก็จะสร้างเป็นแบบ เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิ ตรงนี้มีอะไร ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมินิมาร์ทดีกว่า มันคืออะไร ก็จะเป็นแบบเฮ้ยมี KFC ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบ เคยเห็นว่าเข้าไปในห้างแล้วจะเจอแบบว่าขายบ้านอ่ะ เขามาจัด โชว์รูมกันนะขายบ้านขายรถอะไรกันเงี้ยเห็นไหมเอ้ยก็น่ารักดีนะ ตรงนี้ก็เป็น KFC ไว้กิน น่ารักดีอ่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้อาจจะเป็น ร้านเนี่ยเห็นไหมนวลขึ้นไป ข้างบนเป็นอะไรอ่ะ ข้างบนจะเป็นมุม อ่านหนังสือหรือว่าขายหนังสือใช่ไหม เออใช่ใช่เหมือนห้างเลยเนาะ ที่เราเคยเดินเดินเล่นๆกันอย่างเงี้ย เหมือนเลยอ่ะ เก่งนะ เก่งมากๆเลยจ้า พอมองแบบนี้แล้วอะคือพี่ปอเห็นแล้วเฮ้ยเป็นสีชมพูทั้งเมืองแล้วคือมันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอะทุกคน ดีแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปทำบ้างดีกว่า สีชมพูทั้งเมืองแบบโอ้ยโลกนี้เป็นสีชมพู อันนี้อะไรอะสะพานลอยใช่ไหม สะพานลอยหรือถนนคนข้ามอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็เก่งนะคิดได้นะเห็นไหม ใครลองเอาไปทำดูต่อเติมให้มันเป็นแบบว่า วิมิสมาลากว่านี้นี่มีร้านพิซซ่า KFC โหมีหลายร้านเลยนั่นเห็นไหม ก็ดีนะ อยากให้ทำแบบทั้งเมืองอะทำได้ปะของครบไหม ของมันจะเกิน300ชิ้นไหม นี่แหละ มีมินิคอนเสิร์ตเหรอ โยโยโย่อ้าวโยโยโย นี่อะไรน้ำพุร้อน มีร้านอาหาร อ้าวมันหายไปไหนแล้วอะ ไปใกล้ๆมันหายเฉยเลยอะ ชอบนะอันเนี้ยไอเดียดีมันดูแบบ มีอะไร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 ไม่รู้ แล้วมันมีอะไรเลยพี่ปอไม่รู้เหมือนกันมันสวยดีอะมาดูอันนี้ดีกว่าคือแบบงงมากเลยอะ คืออะไรพี่ปอทำไมงงหาทางเข้าไม่เจอ ไม่ใช่บ้านนะพี่ปอเป็นป่าและมีประตูลับไปอีกโซนหนึ่งด้วยสร้างเอง ไม่ใช่บ้านแต่มันคืออะไรไม่รู้แต่ก็แบบ เข้าไปแล้วคือแบบงงหลงไปเลยอะ เนี่ยเห็นป่ะสวยนะสวยนะหาทางออกทางเข้าไม่เจอคือน้องเขาจะทำแบบ กับดักกลไกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือหาไม่เจอจริงๆทุกคน คือลองแล้วว่าลองทะลุไปก็ไม่ได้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 เลยอะ ทางไหนดีอะ เอาออกทางรูเดิมดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวกัน คือจะพยายามออกมากแต่ออกไม่ได้ทุกคนมันคือกับดักทุกคน ไหน ออกทางไหน ออกทางเนี้ยทางเดิม ก็จะหาประตูอยู่นะทุกคนมันคือแบบ เอ้ยเข้าไปแล้วทะลุเข้ามาเลยโห เหมือนแบบอีกโลกนึงเลยทุกคนที่น้องบอกเป็นป่าเอ้ยมันสวยมากทุกคนนี่ออกมาแล้ว อ๋อทะลุแบบนี้ได้เลย ดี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 ชอบชอบ สวยเนาะ ทำดีมากเลยอ่ะ ใช่ ถ้าเรามีบ้านและมีสวนแบบนี้คือแบบ ร่มรื่นมากเลยทุกคนสวยมากๆเลยอะ เราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านี่คืออะไรเนี่ย บ้านน้อยกอยใจหรือเปล่าฮะ บ้านน้อยกอยใจใช่ พี่ปอไอดีหนูนะคะอยากออกช่องพี่ปอสุดสวยและน่ารัก love sakura ทำไมมีคนใช้ไอดีไม่ใช่ไอดีชื่อนี้เยอะมากเลยอะทุกคน ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเว้นวรรคเคาะวรรคอะไรเงี้ยโอเค ก็จะเป็นบ้านน้อยกอยใจหลังเล็กๆมีห้องน้ำห้องครัว ห้องนอนห้องนั่งเล่นโอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ยวันเนี้ย วันนี้เป็นไรไม่รู้นะทุกคนขออภัยในความแบบ ร้อนในนิดนึงใช่ไม่ได้กินน้ำแล้วจะเป็นแบบนี้1 ปีจะเป็นสัก2 ครั้งขออภัยด้วยนะคะทุกคน น่ารักดี ไป อยากจะบอกว่าหลังนี้ของใครอะทุกคนตามหาไม่เจอเลย น่ารักด้วยนะอ่ะดูสิชอบข้างล่างมากเลยอะทุกคนนี่มีเป็นบ้านแบบนี้นะมีกรงด้วย <laughs> เอาไว้ขังเราเองเฮ้ยมันน่ารักจริงกระโดดกระโดดเอ้ย แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ย กินข้าวชิลๆขึ้นไปอีกอึ๊บ ที่นั่งเล่น ของใครอะแสดงตัวหน่อยนะ หาไม่เจอเลยอะของใครไม่รู้อะน่ารักน่ารัก บอกด้วยของใคร มา อันต่อไปดีกว่าอันนี้มันตุ๊กตุนอะไรอะทุกคนตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอะ มันคุ้นมากเลยอะทุกคน ชื่อมิวค่ะ อายุ 11 ปีนะคะ มันตัวอะไร มันเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรหรือเปล่าเรื่องเนี้ย ไม่คุ้นๆจังเลย น่ารักอะเอ้ยสร้างแบบสีม่วงพาสเทล เหมาะกับการนอนคนเดียวมากเลยทุกคน นี่เห็นไหม น่ารัก มุ้งมิ้งกุ้งกิ้ง การ์ตูนเรื่องอะไรนึกไม่ออก มีผม3เส้นแบบนี้เหรอ ใช่ไหม หรือว่าคิดเองหรือว่ามันเป็นการ์ตูน บอกด้วย เจ้าของบอกด้วย ชอบชอบชอบ น่ารักดี มาแล้วมาดูหลังต่อไปกันดีกว่า วันนี้คือจะแบบงงงวยนิดนึงนะ แบบว่าเฮ้ยเราเข้าไม่ค่อยได้เลยบ้านแต่ละหลังไม่รู้ทำไมพี่ปอไปดูบ้านหนูหน่อยอายุ10 ปีนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่หนูตั้งใจมากเลยค่ะ ขึ้นไปแล้ว บันไดพี่ปอขึ้นไม่ได้ทุกคน ใช่ นี่น่ารักนะ ถ้าสร้างบันไดขึ้นได้คือมันจะดีมาก ก็คือขึ้นไม่ได้พยายามขึ้นแล้วทุกคนขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ทำยังไงดีอะมันจะขึ้นได้ไม่ก็ไม่รู้ทำไงโอ้โหหัวโนแล้วทุกคน ก็เลยออกมาข้างนอกนะบินบินบินเอาเลย วิ ฉันใส่กางเกงในสีชมพูอ่ะเนี่ยถามจริง ถามจริง ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเกงในสีชมพูอ่ะทุกคน นี่ ก็เข้าไม่ได้อีกไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะเข้าทางไหนเลยอะทุกคน มันต้องน่ารักแน่ๆเลยข้างในเนี้ย ใครเข้าได้บอกด้วย ใครเข้าได้บอกพี่ปอด้วย วนกันอยู่ตรงนี้จ้ะ ดีนะยังได้เข้าห้องน้ำจูนกับฝ้ายเขาเป็นอะไรกันทุกคน บอกพี่ปอด้วยจูนกับฝ้ายเขาเป็นอะไรกันพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนแล้วมาสร้างร่วมกันใช่ไหมมาเราไปอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ยพี่ปอคิดว่า แค่คิดอยู่ในใจอะนะทุกคน พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะ ไม่ใช่ของหนูแต่อยากให้ไปโอเคเข้าใจละค่ะ ก็คือส่งมานะคะ น้องแยมอายุ7 ปี คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน มันเหมือนคล้ายๆกับสวรรค์น่ะ โอ้ยใช่ มันเหมือนเป็นสวรรค์ย่อยๆเลยอะทุกคน ไปดูไปดูไปดู เดี๋ยวก่อน ขอปีนขึ้นไปหน่อย ก็คือแบบว่า เป็นคนไม่ได้ดี 100% นะทุกคน ก็เลยแบบขึ้นยากนิดนึง เฮ้ยเหนื่อยแล้วอะทุกคนทำไงดีอะ ใช่ ถ้าฉันเป็นคนดี 100% ฉันก็จะขึ้นง่ายมากเลย เฮ้ยสวยอะทุกคน <laughs> ดูเสียงเดตอนต้นคลิปยังอีกแบบหนึ่งเลยคือพยายามแบบว่า กัดปากตัวเองแล้วนะเนี่ยทำไมพี่ปอเจ็บมากเลยอะทุกคนอ่ะนี่อันนี้ก็จะของเจ้าของเขานะ เขาจะในเห็นปะ มีนู่นมีนั่นโอ้ยเหมือนแบบ เมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เคยดูละครเกี่ยวกับเทพปะ เคยดูละครเกี่ยวกับเทพหรือเปล่าเนี่ยเลยใช่เลยใช่ไหม โอ้ย ดีอะทุกคน ลองเอาไปสร้างดูนะ ปกติตัวเองสร้างสวรรค์ก็คิดไม่ออกว่าต้องสร้างไงเฮ้ยแบบนี้ก็ได้นี่นาเนาะสวยเลยอะทุกคนน่าได้ไอเดียอีกแล้วโอเคไปละมาไปแล้วแม่ไปแล้วจ้า